อ่าวันนี้นะครับ ตื่นขึ้นมาตอนเช้านะครับ <laughs> เพิ่งล้าง หน้าเราจะมาดู รีวิวการให้อาหารปลานะครับ อาหารปลานะครับ อขอบคุณ ครูวัชราพรนะครับเอา กาแฟมาให้นะครับ ดูนะครับ อาหารปลาดูที่ปลาเรามีเยอะไหม ปลาเรามีเยอะไหม โอ้โหปลา พอได้ นั่งชิม นั่งจิบกาแฟแลปลานะครับจิบกาแฟแลปลา
โอ้ดุกใหญ่แล้วต้น
ปลาดุกเริ่มตัวใหญ่แล้วนะครับปลาดุก นะครับ
เอาแนวมาตักที่นี่
<laughs>
ตักปลาดุกจะโตเนาะ
อืม
ดุกฟูครับดุกฟูตัวใหญ่
นี่นะครับ เช้าวันเสาร์ วันหยุดสบายสบาย นะครับยี่สิบสี่สิงหาหกเจ็ดนะครับ
ปลาบึกทำไมไม่เห็นฮะ
ให้ ปลาบึกน่าจะอยู่ข้างล่างไม่มาหรอกนะครับ นี่นะครับ ปีนี้นะครับมันเฉลิมของราชินีสามมิถุนาเราลงปลา
บนใต้
ทับทิมนะครับทับทิม นะเรามาลงอีกทีเจ็ดกรกฎานะครับมีสองรุ่นนะครับรุ่นใหญ่นี่ สาม มิถุนารุ่นเล็กนี่เจ็ด กรกฎา ส่วนปลาดุกนี่ หกพฤษภานะครับปลาดุกหกพฤษภา นะครับปลาดุกหกพฤษภา หกเจ็ดเหมือนกันนะครับเจ็ดเหมือนกัน ครับ ปีนี้บรรยากาศ สระของเรานะครับ ปลานิยาเหรอ นะครับ ปรากฏการณ์ ทำให้มีปริมาณน้ำฝนมากนะครับ ปีนี้สระเราท่วมนะครับ ท่วมเต็มตลิ่งเลยนะครับเต็มตลิ่งเลย นะครับ เต็มตลิ่งเลย นะครับ การให้อาหาร ปลานะครับให้อาหารปลา นะครับ อาหารปลา โผล่มาแล้วนะครับปลาคาร์ฟปลาคาร์ฟ ปีกว่านะปลาคาร์ฟปีกว่า อ๋อปลาคาร์ฟปีกว่า ปลาคาร์ฟปีกว่า อ่านะครับ คาร์ฟปีกว่า ที่ลอยที่เราเห็นนี่ก็จะมีนิล หมอ ปลาดุก แล้วก็ปลาทับทิมนะครับ โอเคนะครับ การรายงานการให้อาหารปลา เช้าวันหยุดพักผ่อน ยี่สิบสี่สิงหาคมสองห้าหกเจ็ดสวัสดีครับ